สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หกเจ็ด เช้านี้คนเกษตรก็ จะมาตัดกิ่งทุเรียนต้นนี้ ออกอีกสักกิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นที่อยู่ตรงนี้ด้านขวามือนะครับ คลิปก่อนผมก็ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ต้นนี้นะครับ แต่ผมก็เก็บกิ่งที่อยู่ด้านล่างเอาไว้ก่อนนะครับ กิ่งตรงนั้น มาวันนี้ผมก็จะตัดออกนะครับ ตัดกิ่งที่อยู่ด้านบนออก หลังจากตัดกิ่ง ทำคลิปเสร็จนะครับ กินข้าวกินปลาเสร็จ ผมก็จะไปซื้อบันไดมาใหม่นะครับ ก็จะซื้อบันไดสามเมตร เพื่อมาตัดกิ่ง ทุเรียนต้นใหญ่ ต้นนี้นะครับ กิ่งที่อยู่ด้านบน มันจะทึบไปนะครับตรงที่อยู่ใต้ยอดลงมาประมาณ ประมาณ เกือบเมตรนะครับตรงนั้น ผมก็จะมาตัดออกสักหน่อยหนึ่ง บันไดเดิมไม่ถึงนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับเนี่ย เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะมีฝน หยดลงมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ อากาศครึ้มๆอย่างนี้นะครับ ก็ตัดได้นะครับตัดได้ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับ ก็รอให้ ท้องฟ้าเปิด มีแสงนะครับมีแสงแดด ก็มาตัดนะครับ กิ่งมันจะได้แห้งไวๆ แต่วันนี้ผมก็ จะมาตัดเลยนะครับ ตัดแล้วก็ใช้ปูนนะครับปูนเคี้ยวหมากเรานี่แหละนะครับที่ผมเตรียมมา ก็มา ทาเอาไว้นะครับ นี่ครับต้นใหญ่ต้นนี้ ดูใบนะครับ ใบกำลังงามนะครับ กิ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมเก็บเอาไว้ มันจะมีอยู่ สามกิ่งนะครับมันจะมีอยู่สามกิ่งเนี่ย ตัดกิ่งด้านบนออกนะครับ ก็จะเก็บไว้สองกิ่ง นี่ครับ กิ่งนี้มันก็อยู่ต่ำนะครับ ความสูงจากระดับพื้นดินก็ประมาณ สี่สิบเซน ครับสี่สิบเซน อนาคตก็ ก็ต้องตัดนะครับมันอยู่ต่ำเกินไป พอกิ่งทุเรียนยาวไปเรื่อยๆ มันจะต่ำลงมากนะครับมันจะมันจะโน้มลงที่ปลายนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมกรรไกรก่อน ครับ ตัดก็ตัดเฉียงๆนะครับตัดแบบนี้นะครับ ตัดเฉียงๆเฉียงลง โอ้ โอ้ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ กรรไกรก็คมอยู่นะครับคนตัดไม่ดีครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ เนี่ย ปูน ปูนเคี้ยวหมากนะครับ ไล่ความชื้นอย่างดี มีค่าความเป็นด่าง ป้องกันเชื้อรานะครับ ใช้ดีนะครับใช้ดีมากนะครับปูนแดงปูนเคี้ยวหมาก นะครับ ถ้ามีแสงแดดก็ ไม่ต้องนะครับไม่ต้องทาก็ได้นะครับแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับ ตัดออกแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยมานะครับปล่อยกิ่งนี้มา มันก็จะจะมาทางนี้เนาะมาทางต้นนี้ เนี่ยมันจะมาลักษณะนี้นะครับ ส่วนกิ่งใหญ่กิ่งนี้ ที่เป็นต้นนี้นะครับ อีกหน่อยมันก็จะถ่วงลงนะครับนี่มันเริ่มถ่วงลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย กิ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะถ่วงลงมาเรื่อยๆ เป็นทุเรียนโคกสามต้นนะครับ ดู ผลของการตัดกิ่งวันนั้นนะครับ ที่ผมได้ตัดออกไปเนาะ เดี๋ยว ผมเห็นกิ่งที่อยู่ปลาย กิ่งพวกนี้นะครับเนี่ยกิ่งพวกนี้ เนี่ยตัดออกนะครับ มันอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ ครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อย ตัดออกไปก่อนนะครับ นิดนึง หนาไปนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกิ่งน้อยๆเนี่ยผม <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องมาตามป้ายนะครับ มีไม่กี่กิ่งนะครับ ที่ผมตัดออกไป อากาศมันชื้นนะครับ ปูนแดงมาป้ายเอาไว้ วันนี้ก็มีใบที่ เข้าสีเริ่มเข้มนะครับ เริ่มเข้มแล้ว นี่ครับ สี่เม็ดนะครับ สี่เม็ดแล้ว ต้นนั้นก็สี่เม็ด นะครับ ต้นนี้ก็สี่เม็ด ต้นนั้น เกือบเกือบห้าเม็ดนะครับ อาจจะเป็นห้าเม็ดนะครับ มันสูงกว่ากันเยอะอยู่นะครับ ต้นนั้นอาจจะเป็นห้าเม็ด สองต้นนี้สี่เม็ดนะครับ ส่วนหญ้า หญ้าก็รกนะครับ ผมก็ปล่อยมา ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ หญ้าเนี่ย มันก็คลุมได้ดี พอ มันขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งผมก็จะตัดนะครับ ตัดออก ก็คิดว่าน่าจะเป็น ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ตัดหญ้าเนี่ย ช่วงนี้มันก็ฝนตกเนาะ ฝนตก ความชื้นในดินมันก็มีสูงนะครับ อพอเราตัด ตัดออกแสงแดดก็จะลง แสงแดดก็จะลงที่ที่พื้นส่องที่พื้น นะครับ ความชื้นในดินมันก็จะลดลงนะครับ แสงแดดเข้าไป ก็จะปรับอุณหภูมิ ถ้ามีหญ้าที่หนาเกินไปเนี่ยมันก็จะ เป็นการเก็บความชื้นแล้วก็ ทำให้ดินนะครับ ดินเนี่ยมันมันชุ่มอยู่นานนะครับ ระบบรากทุเรียนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็มาตัด ตรงนี้นะครับ ดูใบ ดูปลายปลายกิ่งที่ผมตัดออกวันนั้นเนาะ ปลายกิ่ง เด้งขึ้นเลยนะครับ พอตัดปลายกิ่ง อาหารก็จะถูก เลี้ยงกิ่งนะครับเลี้ยงกิ่งให้โต นี่ครับ ยอดที่ผมเก็บไว้ดูเล่นนะครับ ผมเห็นว่ามันสวย ดูนะครับ สวยไหมครับ ผมเห็นว่ามันสวยดีผมก็เลยเก็บไว้นะครับ สวยมากๆดูยอดนะครับ ยอดขึ้นมา ถ้าเป็นต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่เนาะ สวยมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ